รอยยิ้มเหล่านี้แหละที่พ่อแม่ยอมทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้ เช่นเดียวกับพีเจนที่ทุ่มเทพัฒนาสิ่งดีๆ เพื่อรอยยิ้มน้อยๆของลูกคุณ
กระทบกระทั่งอย่างนี้อาจมีจุดสัมผัสกร้านไม่น่าพิสมัย นิเวียครีมขาวบริสุทธิ์ช่วยลดจุดสัมผัสกร้านให้ท่านและครอบครัว ทีนี้ไม่ต้องวิตกอีกแล้ว ถึงอะไรอะไรจะไม่นุ่มดังปรารถนานิเวียครีมทุกวัน
กรอบใหม่ กรอบเบากับนิชชินเวเฟอร์ ขนมปังกรอบสอดไส้ครีมตรานิชชินเวเฟอร์หนึ่งในขนมปังหลายรสแสนอร่อยจากนิชชิน
My Melody แป้งหอมสกุล 4711 แห่งยุโรป และขอแนะนำโรออนใหม่
กำไรทันที เปาใหม่ซองยักษ์ผสมคัลเลอร์ไบรท์3 บาท แต่ไม่ขาย ขายเพียง 2 บาทเท่านั้น ยิ่งคิดยิ่งกำไร ให้ปริมาณผงซักฟอกมากกว่า เปาให้โอกาสพิเศษ วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น
ขอขอบคุณท่านผู้ดื่มกระทิงแดงทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุน จนบริษัทสามารถมอบ 50 ล้านบาท ให้โครงการอีสานเขียวเรียบร้อยแล้ว กระทิงแดงที่ท่านดื่มในวันนี้ หมายถึงอีก 50 ล้านบาท ที่จะให้กับโครงการอีสานเขียวในคราวต่อไป
สบู่หอมนกแก้วแจกทองฉลองปีใหม่มูลค่า 700,000 กว่าบาท ใครล่ะจะอดใจได้ รีบเขียนชื่อที่อยู่หลังกระดาษห่อสบู่หอมนกแก้วทุกขนาด ส่งมาตามที่อยู่นี้หรือตู้รับชิ้นส่วนตามร้านค้า ขุมทองนกแก้วอาจเป็นของคุณ วันนี้ถึง 15 มกราคม 2532
ถ้าคุณแปรงฟันนอกปากได้ยาสีฟันรสชาติดีแค่ไหนก็คงไม่จำเป็น แต่ถ้าไม่ใช่ นี่คือยาสีฟันดากี้รสชาติเย็นซ่า ฟองมากให้ปากสะอาด และมีฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุช่วยให้ฟันแข็งแรง เพื่อให้คุณอร่อยอย่างนี้ ได้อีกนานๆยาสีฟันดากี้ดูแลสุขภาพปากและฟันอย่างมีรสชาติ
อ่ะก่อนล้างจานฟังความเห็นของหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีก่อน
นี่คือครีมประกายวิธีล้างจานแบบใหม่ที่ดีกว่า เพราะประกายล้างคราบไขมันได้หมดจด
ประกายล้างจานได้มาก มากจึงประหยัด
ผมจึงแนะนำครีมประกาย
ความเย็นสดชื่นเช่นนี้ แป้ง Shower to Shower ให้คุณสัมผัสได้ในราคาพิเศษ ทุกกลิ่นทุกขนาด วันนี้ถึง 31 ธันวาคมศกนี้ แป้ง Shower to Shower เย็นลึกล้ำสู่ความสดชื่นนานกว่า
ชุมนุมหนุ่มหล่อ หนุ่มเท่ ในโดมอนแมน 89 พบกับพิธีกรปัญญานิรันดร์กุลและมยุราธนบุตร พร้อมโชว์ชุดพิเศษจากนายแบบโดมอน ช่องเจ็ดสี ถ่ายทอดจากห้องบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลพลาซาคืนวันพฤหัสบดีที่ 10 พฤศจิกายนนี้ เวลา 22 นาฬิกา โปรดติดตามชม
ลักซ์พิเศษคอลเลกชันใหม่
<laughs> ไม่เคยนึกมาก่อนเลย
สบู่โคครีมสำหรับผิวแห้ง
ว่าจะมีใครใส่ใจเราถึงขนาดนี้
ช่วยบำรุงผิวแห้งให้ชุ่มชื่นนวลเนียน
<laughs> เราจะต้องการอะไรมากไปกว่าผิวสวย
สบู่3แบบเพื่อ3ผิวพรรณแบบไหนจะเหมาะกับผิวคุณ
สำหรับแหม่มสบู่โคครีมของลักซ์พิเศษค่ะ
ผ้าลินินเก๋ไก๋ ผ้ายืดกระชับ ผ้าฝ้ายสบายๆ ผ้าไนล่อนหรือเนื้อผ้าไหนๆ ล้วนเป็นเสื้อผ้าของคนยุคใหม่เช่นคุณบรีสใหม่ ก้าวไปกับวิวัฒนาการของเนื้อผ้ายุคใหม่ ซักสะอาดล้ำลึกถึงทุกเส้นใย จนคุณดมพิสูจน์ความสะอาดได้บลีสใหม่เพื่อเนื้อผ้ายุคใหม่
ศิลปะของไทยมีคุณค่าอมตะ แล้วยังผสานกลมกลืนกับความทันสมัยได้สวยจริงๆ เหมือนกับที่ดิฉันชื่นชอบซิตราบิวตี้โลชั่นที่นำคุณค่าของสารสกัดจากขมิ้นสมุนไพร มาผสานกับโลชั่นสมัยใหม่ ซึมซาบเร็ว ถนอมผิวชุ่มชื่น นุ่มสวยผุดผ่อง
ซิตราบิวตี้โลชั่น ผิวนุ่ม สวยผุดผ่องทุกๆวัน
โทรทัศน์สีบางรุ่น รับสัญญาณภาพจากวิดีโอได้เพียงระบบเดียว เครื่องระบบ NTSC ก็รับได้เฉพาะสัญญาณภาพ NTSC เครื่องระบบ PAL ก็รับได้เฉพาะสัญญาณภาพ PAL ก้าวล้ำนำหน้า โทรทัศน์สี NEC 14 นิ้วและ 20 นิ้ว รับได้ทั้งสองระบบ พร้อมเล่นวิดีโอเกมได้ทุกชนิด ซื้อ NEC เครื่องเดียว คุ้มค่าเหมือนได้ 2 เครื่อง
NEC เทคโนโลยีเพื่ออนาคต
My Melody แป้งหอมสกุล 4711 แห่งยุโรป และขอแนะนำโรออนใหม่
เสียงสับหมู หอมหมูสับ
มากมากรสหมูสับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสหมูสับตรามาม่า
อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง
มาม่ารสหมูสับหมูสับ
ตราองุ่นไม่เป็นไขแม่เก็บในตู้เย็นธรรมดา
เอ๊น้ำมันองุ่นอยู่ไหนนะ
อยู่นี่ค่ะ เอ๊ะไม่เป็นไขจริงๆ
น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขมีคุณค่าของน้ำมันถั่วเหลือง
<coughs> ขอโทษที่ต้องโฆษณาแบบงบจำกัดนะ แต่ถ้าไม่ประหยัดจะจัดรายการนี้ไม่ได้เลยซื้อข้าวถนัดสีวันนี้ทุกถุงมีค่า 5 บาท เมื่อแลกซื้อน้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งหมดเขต 31 มกราคม 2532 ข้าวถนัดสีอิ่มอร่อยประหยัดสบายประหยัดจริงๆ
เพราะในโลกของคุณไม่มีอะไรสำคัญยิ่งกว่าการได้อยู่เคียงข้างเขา การได้สุข เศร้า เหงาและรักอย่างมั่นใจ ในโลกของคุณจึงมีมัมใหม่ ความมั่นใจใหม่สำหรับคุณ
สวัสดีค่ะพ่อ
หากชีวิตขาดอะไรไปบางอย่าง เติมชีวิตให้เต็มชีวิต ด้วยบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ บัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า เพียงพกติดกระเป๋าเท่ากับพกธนาคารติดตัว
ไม่ว่าแสงแดด วัยที่เปลี่ยนแปลง ทำให้ผิวคุณถูกรบกวนและเกิดปัญหา แต่คุณยังดูขาวนวลอ่อนวัยอยู่ได้ด้วย PM ผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ช่วยลดฝ้ากระปกป้องรอยเหี่ยวย่นและรอยหมองคล้ำ PM จากแพนคอสเมติกที่เอาใจใส่ต่อผิวพรรณของคุณ พร้อมหน่วยบริการที่คอยดูแลผิวพรรณของคุณทุกขั้นตอน แพนคอสเมติกรุดหน้าด้วยวิทยาการด้านผิวพรรณ
ผมใช้กระเบื้องแผ่นเรียบตราช้างครับ
ใช้ตราช้างเลื่อยก็ง่าย ตัดแต่งไม่มีปัญหา ตอกได้เนียบ ตอกได้เนียบ
เรียบร้อย
กระเบื้องแผ่นเรียบตราช้างน่าใช้นะเพื่อน
เลือกกระเบื้องแผ่นเรียบตราช้างของเครือซีเมนต์ไทย
รู้ใจกันขนาดนี้แล้วก็ต้องแบ่งกันสวย
จอห์นสันเบบี้โลชั่นเบานุ่มให้ผิวสวยทุกวัน
ผู้หญิงน่ะ ผิวต้องสวย Scruples Milky Soap สิ Scruples Milky Soap สบู่เหลวสูตรน้ำนม ขาวนุ่มผิวน่ารัก Scruples Milky Soap ไม่ลื่นผิวเวลาอาบ Scruples
คุณมัดโทรมาผู้โชคดีที่ได้รับรถโตโยต้าคันที่ 6 จากฝากระทิงแดง
ผมฝันมานานแล้วครับว่าอยากจะมีรถสักคัน ก็กระทิงแดงนี่แหละครับ ทำให้ฝันของผมเป็นจริง อยากได้รถไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องผ่อนส่งกระทิงแดงสิครับ
กระทิงแดงแน่นอนกว่า
น่าทึ่งแค่ไหน ที่ปากและฟันรับบทหนักๆเหล่านี้ได้ แต่จะอีกนานแค่ไหน เอาใจใส่อย่างถูกวิธีด้วยฟลูโอคาริลเพื่อสุขภาพปากและฟันที่ดีไปอีกนาน
บริษัทอายิโนโมโตะประเทศไทยจำกัดร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ขอเชิญร่วมประกวดอาหารไทยทั่วประเทศ ชิงรางวัลทัศนาจรญี่ปุ่นพร้อมเงินสดและโล่เกียรติยศ สมัครได้ที่บริษัทอายิโนโมโตะตั้งแต่บัดนี้ถึง 30 พฤศจิกายนศกนี้
สวัสดีวันสดใสกับ Hazley Light Lotion
ว้าวคุณรู้ได้ สบายเป็นยังไงนะ
เย็น
คุณรู้ได้ สบายเป็นยังไงนะ
เบา
เย็นดี บางเบากับวันสดใส
คุณล่ะเป็นไง
ว้าวคุณรู้ได้ สบาย สบายกับวันสดใส
Hazley Light Lotion
ว้าว สบาย
เชื่อแล้วครับว่าแฟบใหม่ทรงพลังอย่างเขาว่าจริงๆ ถึงตาคุณละครับ พิสูจน์ซะเลยวันนี้ เพราะตอนนี้แฟบใหม่เขาขายคู่คอเกตในราคาพิเศษจากปกติ 58 บาท เหลือเพียง 46 บาทเท่านั้น หมดเขต 30 พฤศจิกายนนี้นะครับ
ลูกเธอเป็นผื่นเหรอ
เปล่าจ้า
แต่เธอใช้แคร์นี่
จ้า ถึงไม่มีไงล่ะ
แคร์เท่านั้นผสมไฮขมิ้น ป้องกันความเปียกชื้นมิให้เกิดผดผื่น แคร์บริสุทธิ์สะอาด ช่วยให้ผิวเด็กแห้งสบายตลอดวัน
ดีนะ เห็นเด็กๆเขามีความสุข
แคร์แทนความรักของแม่ แป้งเด็กแคร์นุ่มละไมทุกๆวัน
ดูสิคะ นี่คือความใสสะอาดยิ่งขึ้นแบบสไลด์ผสมน้ำมะนาว สูตรเข้มข้นใหม่ เพียงช้อนชาเดียว ขจัดคราบมันและคราบติดแน่นได้อย่างหมดจด ล้างจานชามกองใหญ่ได้ใสสะอาดแวววาว ดูอีกทีสิคะ ความใสสะอาดแบบสไลด์ใหม่ เก็บผงซักฟอกไว้ซักผ้าเถอะค่ะ ถ้าล้างจานใช้สไลด์ผสมน้ำมะนาว สูตรเข้มข้นดีกว่า
สะอาดแวววาวแบบใส
เราภูมิใจที่คุณเลือกใช้ซันซิล ครีมโปรตีนนวดผม
ซันซิลสำหรับปุ๋ยผู้หญิงที่สวยที่สุดในจักรวาล
อย่าปล่อยให้มือแห้งกร้านเหมือนใบไม้แห้งวัสลีนโลชั่นช่วยให้มือนุ่มชุ่มชื่นวัสลีนโลชั่น
ตะกร้อลอดห่วงกีฬาของไทยที่เพียบพร้อมด้วยศิลปะลีลาอันสวยงาม สปอนเซอร์ขอสนับสนุนกีฬาไทยและเอกลักษณ์ของไทย สปอนเซอร์เครื่องดื่มเกลือแร่ขวัญใจนักกีฬา สปอนเซอร์เครื่องดื่มมีคุณค่าราคาน้ำอัดลม
ยำยำบอกอร่อย
มาสุพรรณต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านยิ้มยิ้มครับ ที่นี่เราปรุงรสได้ที่ ครับมาสุพรรณเชิญที่นี่แต่ถ้าเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็อย่าลืมยำยำ
ยำยำคัดคุณค่ามาให้คุณ
อีกสักครู่ ท่านจะได้ชมละครโทรทัศน์ชุด เรื่องสั้นวันจันทร์ โปรดคอยติดตามชม
จากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ชมพบกับละครเรื่องสั้นวันจันทร์นะคะ คืนวันนี้เสนอในตอนทะเลวนตอนแรก ซึ่งนำแสดงโดยตวงสิทธิ์เรียมจินดาและปิยดาเพ็ญจินดา จบแล้วติดตามรับชมรายการข่าวเด็ดภาคดึกเสนอท่านผู้ชมเป็นรายการต่อไปค่ะ
ชาวทะเลรู้ประโยชน์ของปลากระตักในการหมักน้ำปลาให้รสชาติน้ำปลาหอมอร่อยอย่างน้ำปลาแท้ตราทิพรส ให้คุณค่าน้ำปลาแท้ที่หอมอร่อย กระดาษที่คุณใช้เนื้อหยาบอย่างนี้หรือเปล่า ลองกระดาษชำระของไทยสกอตสิ สกอตมีลายที่ให้ความนุ่มเนียน ให้สัมผัสนุ่มนวล สกอตเหนียวนุ่มคุ้มค่า
เรื่องของความแกร่งอย่างหนาย่อมได้เปรียบ เรื่องของความทนอย่างหนายิ่งได้เปรียบกระเบื้องหนาตราช้าง หนาถึง5 มิลลิเมตร แกร่งทนแดด ทนฝน ทนแรงกระแทก
กระเบื้องบ้านนายเนี่ยได้เปรียบจริงๆ
อย่างหนานี่เพื่อน
กระเบื้องต้องอย่างหนาอย่างหนาคือตราช้างประสบการณ์50 ปีเป็นประกัน